อัดปั๊บ
นรกปุ๊บ
เอ้ยเมื่อกี้ยังสวยเลย
อืมอืมอืม
แคมแคม เข้มเข้มแคม
โอ้โหเกิดเครื่องมาไปอยู่ริมแมปอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
อืมรีบแมปจริงจังเลยนะเนี่ย
ริมแบบ
รีบซ่อมเลย
ตามยูทูบเบอร์
อ๋องั้นกูไปเครื่องอื่น
ไปไม่ได้เอ็มเอ็มเดินไป
แล้วให้กูทำเอ้าเอ้าเอ้า
เอ็มไปเครื่องอื่น
ทำไมป๊อกไม่อ้อมมาป๊อก
ไม่ออกไม่ออก กดดันป่ะ
อืม อืม
เอ็มต้องต่อต้าน
เดี๋ยว
เอาแล้ว
เดี๋ยว กดเฟซ
โอ้โห Legion ดิ
ออริเจน
ยับเลย
ทำไมไม่ไม่เปิด skill ฟันวะอยู่กันตั้งหลายคน
มันเคี้ยวแหละ
ไม่น่าพูดเลยเฮีย
เปิด เปิดแล้วนี่ไงโดนเลยเต็มเต็มหนึ่งที
จานทำกูโรเทมเร็ว
กูยังไม่เจอโทเทมเลย
เมื่อกี้ยูทูบเบอร์เขาระเบิดเครื่อง
โคตรสวย
เออแม่งรอตีนไม่ใช่โค้ชสวย
ยูทูบเบอร์ตั้งใจระเบิดเครื่อง
ผมไม่มีคอนเทนต์ใช่ไหมยูทูบเบอร์
อยู่ไหน จานอยู่ไหน
อยู่ริม map อะ ตรงมาเรื่อยๆเลยอะ ตรง ตรงตรงซ้ายอะจากเครื่องมึงอะ ไอเชี่ยมันอยู่กูเหอะ
มากูแล้ว
อะไรฮิวกูต่อด้วยนะต่อ
ใช่มึงหนีมึงจุกอยู่ปะกูน่าจะอยู่ข้างหลังมึงเลย
อ่า
กูเดทฮาร์ดไม่ได้อีกแล้วอ่ะไม่รู้ทำไมวะจาน
เฮ้ยมันติดสถานะเหนื่อยว่ะมันเอา perk ทำให้เราเหนื่อยมาเดทาไม่ได้อ่ะ
เอ้ยแต่มันนานแล้วนะ
ไม่มันมันมัน
skill มันเหรอ
เหนื่อยสถานะเหนื่อยมันจะหยุดต่อเมื่อเราไม่วิ่งเว้ย เราเราไม่วิ่งเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นี่แหละเราจะหายเหนื่อย
โอ้ ยากยากจัดเลยอะ
ซึ่งก็ต้องทำใจอ่ะเดทาไม่ได้
เสียของนะ
มันเอา Save the Best for Last มามั้งเนี่ยมีเครื่องหมายแมงมุมด้วย ไอ้เต่าต้องเป็นคน
มาว่ะ เล่ากูแล้ว
ไอ้เต่าเป็นคนที่ทำอะไรได้เร็วที่สุดเลยตาเนี้ย
ไม่น่าเร็วแล้ว
พวกเราทุกคนช้าหมด
รอดละรอดละ
ทุกอย่าง action ของไอ้เต่าจะเร็วที่สุดเพราะไอ้เต่าเป็นแมงมุม มันลากใส่เราใช่ไหม
รอดแล้วรอดแล้ว
ไม่มัน ตัดต่ออยู่แล้วแหละ เราอย่าเพิ่งหยุดวิ่งกันพอ
มันอยู่แถวนี้ปะเนี่ย
ใช่
ไอ้เต่าบล็อกให้หน่อย ไอ้เต่า ตอนนี้มึงอย่าบล็อกนะตอนนี้มึงบล็อกไม่ได้แล้วนะ
บอก
โดนแล้ว
มากหากูแทนละไอ้เชี่ยเอ้ยเต็มเลย ไม่เร็ววะ เชี่ยมันตามกูแล้ว
เหมือนจะตามกูอยู่อ่ะ
ไม่ตามแล้วไม่ตาม
ใช่ตามกูอยู่
ต้องหาโทเทมไฟแล้วมั้งเนี่ย ไม่ วิ่งซะเร็วเชียว
หลุดแล้ว
โอ้โหมากูอีกแล้ว
จานจะลืมฮิวนะครับ
หนึ่งชอ
ไม่ลืมครับ
ทำไมไม่เห็นตัววะ เดี๋ยวนี้ฆาตกร perk มันโหดจังวะ
ใต้ดินด้วย
เออ perk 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 พร้อมทุกคนอ่ะ บ้านสองชั้นนี่แม่งขึ้นยังไงวะ ฮิวให้หน่อยดิ มันมาปะวะ
กระทืบเครื่องนู้นอยู่ คีแล้วตับคีแล้วไปช่วยได้เลย
โอเค
เหมือนมันอยู่ มันวนรอบบ้าน
ใช่มันอยู่รอบมันอยู่รอบบ้าน
เฝ้าแล้ว
กูหาจังหวะกูหาจังหวะอยู่
ไปรอให้ก่อน
กูเข้าไปในบ้านแล้ว
บาดเจ็บ
เต่ามึงต้องบล็อกให้กูได้นะ
โอเค
ถ้ามันลงมา
ไหนวะ
วิ่งออกไปเลยมึงอย่าเพิ่งรอตรงนี้ดิ นั่นไงนั่นไงบล็อกสวยมากเต่า
มองไม่เห็นตัว
บล็อก กูจะไม่ช่วยไอ้เต่าเลยนะ
ตามมึงกัน มันยังตามมึงอยู่นะ ทิ้งแล้วนี่
คิวไหมนัด
เนี่ยซ่อมไปซ่อมไปกูบูนอยู่ เรายังไม่โดนแขวนทั้งคู่เอ็ม เอ็ม เอ็มมันมาว่ะไอเต่าลากมาหรือใครลากมา
ไม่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 
ปล่อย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 มาแล้ว เอ็มทำไมไปหามัน
เฮ้ย กูไม่รู้ว่ามันมาทางนี้ขอโทษกูผิดเองความผิดกูเอง
บล็อก
มันมาให้โจานนั่งฮิว ฮิวไม่ได้ไม่ได้ฮิวไม่ได้ฮิวได้ละ ได้ละ
ได้ยินไหมเนี่ย
เอ็มแม่งวิ่งเข้าหาศัตรู
เรียกมัน
กูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ยุ่น ยุ่นมาอีกทางหนึ่ง
ไอ้เหี้ยใต้ดินต่อว่ะ กูจะทำยังไงดีเนี่ย
กูลากแล้วกูลากให้
มันเห็นหัวใจทุกคนเลยดิ
มันไม่มาว่ะมันกระทืบคุณต่อ
เข้มเหรอวะ
ปูนไปบุญยังอยู่นี่ กูอยู่ข้างบ้านนะ
ไปแล้วมันทำลายมึงแล้ว
มากูแล้วมามากูแล้วนะมากูแล้วนะ ช่วยได้ช่วยนะ
ช่วยแล้ว ออกประตูนี้แล้วเลี้ยวซ้ายนะเอ็มบล็อกอยู่ทางขวา
ทิ้งกูแล้วทิ้งกูแล้วกลับไปแล้วนะทิ้งกูแล้วกลับไปแล้วนะ
เอ็มกูหามึงไม่เจอแล้วอะ
อยู่บนบ้านชั้นสองมันตาม
มึงวิ่งหนีกูได้ดีมากเลยอะ
เสียงไม่อยู่แถวกูอะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยแข็งแข็งแข็งจนแฝง
มึงอยู่ไหนเนี่ยเอ็ม
อยู่ตรงที่ฆาตกรวิ่งมา
กูก็ช่างแม่งเหอะกูไม่ฮิวมึงแล้วไปซ่อมดีกว่า
เออซ่อมไปเลยซ่อมไปเลย
ข้างบ้านมีข้างกระต๊อบกับหน้ากระต๊อบอยู่หน้ากระต๊อบ
แอมเดินมาเลี้ยวขวาเจอกูละ กูอยู่หลังต้นไม้ใหญ่
ฆาตกรฟันมึงยังเต่า
ฟันไปละ
โอ้ยเหี้ยวิ่งดิ
ดูก่อนนะ
บนบ้าน
มากลัว
ไปยังอ่ะ
ตัวต่อไม่เป็นไร
ซ่อมไปแล้ว
ตรงกระต๊อบนะฆาตกร
เครื่องเหลือโซนกระต๊อบอย่างเดียวเลย
เครื่องกลางอีกเครื่องนึงเอาเครื่องกลางเลยไหม
ได้
มาวัดแล้วแหละ
อยู่กูอยู่กู ไม่ตามว่ะ
ก็จะมานี่
มาเอา
มาแล้ว
โอ้ยเร็วเร็วไปเร็วไป
จริงปะเนี่ยไอ้เต่าเอ้ย ไล่กูต่อว่ะ พลาดนะ ไม่ได้ง่ายหรอก ไปไหนแล้วไม่รู้นะ
มานี่เครื่องนี้ก่อนเนี่ย
มาแล้วเอ็มเต่ามึงกลับมาทำไม มึงฮิวก่อนเต่ามา เดี๋ยวเอ็มจะเสร็จแล้วมึงมาฮิวก่อนมา มันมาเอ็มนะ
มาละกูวิ่งก่อน
ไปไม่รู้ ไม่ได้อยู่กู
กูเนี่ยแหละ
แค่เสียงหัวใจใกล้เฉย
มันจะวิ่งมาหากูแล้ว
เอ็มละ เอ็มอย่าให้โดนฟัน
ไม่โดนยังไม่โดน
เอาไปแต่เครื่องนั้นต่อเอ็มลากมานี่แล้ว พอมันกลับมามันกลับมา
มันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
กลับไปจานนะ
โอเค อยู่กูอยู่กู
เอ็มประตูโลด
มันรู้กูล่อนะมันรู้ว่ากูล่อนะ
มึงก่อนให้จะทำ
เรียบร้อย
เนี่ย
มันเลือกเอ็ม
เดอะโก
ไม่ใช่ โดนว่ะ ตามเปิดตัวยัง
สามสิบเปอร์ จะเสร็จละ เสร็จละ
ไอ้เหี้ยมันอยู่แถวกูไอ้ฟ้า
ตรงนี้เสร็จละ
เปิด
ดันเสือกเจอ
เปิดไหม แสดงว่าอยู่ประตูนู้น
ใช่ เปิดเลย
มานี่ดิ
กำลังวิ่งไป
เอ็ม
อยู่นี่
เอ็ม มานี่ บล็อกมึงยังฮิวไม่เสร็จนะน่ะ
อืม จะอยู่ไอ้เต่าไหมอ่ะ
เอามาตัวนี้เหรอ
เปิดเปิดกูมาแล้วเปิด
มึง มึงเห็นพวกกูป่ะ
อยู่หน่อย
ไหนวะกูไม่เห็นไป
ไหนวะ
ไปเพื่อนไปไปไป
เฮ้ย
อ๋อ สวยงาม